มาช่วงนี้นะครับติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องความร้อนแรงของตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่า
อืม ครับ วันนี้ทำนิวไฮ
วันนี้ดัชนีเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา
เออ
สิบสี่จุดสี่เจ็ด จุดนะฮะ
ฮะ
มาปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ จุด
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นดัชนีที่อยู่ในระดับสูงเป็นประวัติศาสตร์นะฮะ New High
เออคือถ้าใครไม่ได้เข้าวันนี้เนี่ยโอ้โห
ครับ
เสียดายตายเลย
แต่ก็จะปรับตัวเพิ่มเนี่ยในบางกลุ่มบางกลุ่มก็อาจจะยังอยู่ที่เดิมอยู่นะฮะ
เออ ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกับคุณโมนายเย็นบุตรนะครับคุณโมนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคุณบรรจงแล้วก็คุณปิยลักษณ์ด้วยนะครับ
ครับ ครับวันนี้สาเหตุหลักที่ทำให้ดัชนีเนี่ยร้อนแรงปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะ
มีทั้งปัจจัยภายในประเทศแล้วก็ปัจจัยต่างประเทศนะครับที่ทำให้นักลงทุนวันนี้มีการซื้อขายหุ้นกันต้องเรียกได้ว่าเป็นครั้งปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งเพราะมูลค่าการซื้อขายนั้นสูงถึง
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกันครับผมพาย้อนไปดูก่อนนะครับว่าตลอดทั้งวันนี้หุ้นไทยมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างครับทันทีที่มีการเปิดตลาดมาดัชนีหุ้นไทยนั้นความจริงแล้วก็สามารถทำสถิติได้ใหม่นะครับเพราะว่าทำนิวไฮของเดิมเอาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ จุดครับแต่ทันทีที่เปิดตลาดดัชนีก็สามารถทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ จุดได้เป็นผลสำเร็จหลังจากนั้นดัชนีก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดในช่วงที่มีระหว่างการซื้อขายจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด จุดครับก่อนที่จะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะครับในช่วงก่อนปิดตลาดประมาณสัก สี่โมงครึ่งเพราะว่านักลงทุนบางคนก็ไม่มั่นใจว่าสัปดาห์หน้าจะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่าก็เลยทำให้ทางด้านของนักลงทุนมีการเทขายบางส่วนออกมาดัชนีก็เลยมีการปิดตัวลงไปครับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ จุดโดยปรับเพิ่มขึ้นมาเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดก็คือ สิบสี่จุดสี่เจ็ด จุดครับมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทโดยถ้าเรามาดูสัดส่วนนักลงทุนนะครับแยกตามรายประเภทจะพบว่าสถาบันนั้นมีการขายสุทธิไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับแต่ปรากฏว่าบัญชีบริษัทหลักทรัพย์กับต่างประเทศนั้นซื้อสุทธินะครับโดยบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ป๊อปเทรดซื้อสุทธิไป สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทแต่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยแหละครับที่ก่อนหน้านี้ยักแย่ยักยันมีการขายออกมาก่อนหน้าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อสุทธิหรือว่าจะขายสุทธิดีวันนี้ชัดเจนครับเขากลับมาซื้อสุทธิถึง สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทแต่ก็เป็นจังหวะที่ทำให้นักลงทุนภายในประเทศนั้นเป็นคนขายสุทธิเสียเป็นส่วนใหญ่ครับโดยขายสุทธิไปถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ปัจจัยอะไรดันดัชนีหุ้นไทยทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบหก ปีกับอีก หก เดือนมาดูกันต่อเลยครับโดยมีปัจจัยหลักๆนะครับประมาณ สี่ อย่างด้วยกันเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของปตท.สผ.ที่มีการประกาศราคาในการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนออกมาซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อหุ้นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวราคาที่ประกาศออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนี่มันต่ำกว่าคาดการณ์ไม่ใช่เหรอเพราะว่าการคาดการณ์ก่อนหน้านี้เขาคาดเอาไว้ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหุ้นแต่หลายฝ่ายก็มองตรงกันข้ามครับคิดว่าการประกาศราคาหุ้นเพิ่มทุนออกมานั้นเป็นการสร้างความชัดเจนในการระดมทุนครั้งประวัติศาสตร์ครับก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามายังปตท.สผ.แล้วก็บวกขึ้นมาไปปิดตลาดแถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเลยนะครับต้องยอมรับว่าการระดมทุนครั้งนี้ของปตท.สผ.เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของบริษัทซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพราะเป็นการระดมทุนสูงสุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นไทยเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีการประกาศเรื่องของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ที่มีการเพิ่มหุ้น สี่ ตัวเข้าไปคำนวณด้วยตัวแรกก็คือ เอ โอ ที หรือว่าท่าอากาศยานไทยตัวที่สองคือโรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่า บี จี เอช ตัวที่สามก็คือ ซี พี เอ็น ครับเซ็นทรัลพัฒนาและตัวที่สี่ก็คือ แมคโคร ซึ่งก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามายังหุ้น สี่ ตัวนี้และ สี่ ตัวนี้เองครับก็กลายเป็นหุ้นซึ่งไปติดท็อป ห้า ของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับสองถึงอันดับห้านะครับเรียกได้ว่าทั้ง สี่ ตัวนี้บวกกระฉูดครับ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทั้ง เอ โอ ที ซี พี เอ็น บี จี เอช แล้วก็รวมถึง แมคโคร ส่วนปัจจัยที่สามครับอันนี้จะเป็นปัจจัยบวกสำหรับหุ้นในกลุ่มสื่อสารนักลงทุนมีการคาดการเอาไว้ล่วงหน้านะครับว่าทางศาลปกครองกลางนั้นน่าจะมีคำสั่งก็คือไม่คุ้มครองชั่วคราวการออกใบอนุญาต สามจี ก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มสื่อสารโดยเฉพาะทาง Advance นะครับขึ้นมาเป็นมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับหนึ่งของหุ้นในวันนี้ขณะเดียวกันหุ้นอย่าง ดี แท็ก เองก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกับทางด้านของ InTouch ครับอันนี้คือปัจจัยบวกของกลุ่มสื่อสาร ส่วนปัจจัยที่สี่ครับก็คือเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ดูจะคลี่คลายลงไปพอสมควรครับเพราะมีข่าวบวกมาจากทางฝั่งยุโรปที่ทางสภาของเยอรมนีนั้นก็มีมติเป็นเอกฉันท์ที่จะให้การช่วยเหลือกับทางกรีซรวมถึงการคาดการณ์กันเอาไว้ว่าทางบารักโอบามานั้นน่าจะสามารถไปต่อรองไปพูดคุยกับทางสสของพรรครีพับลิกันเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff หรือว่าปัญหาหน้าผาทางการคลังได้ก่อนที่ปัญหานี้จะมาเยือนในวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่ก็เลยกลายเป็นปัจจัยบวกหลักๆ สี่ อย่างด้วยกันดันดัชนีหุ้นไทยขึ้นไปแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าดัชนีหุ้นไทยที่ไปทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบหก ปีกับอีก หก เดือนในวันนี้ยังไม่ใช่สูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าตั้งแต่เราตั้งตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ยดัชนีเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดจริงๆในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับตอนนั้นดัชนีขึ้นไปแตะอยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก แปดสิบเก้า จุดนะฮะซึ่งก็มีแนวโน้มที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้ว่าสักวันนึงครับเราคงได้เห็นหุ้นไทยไปทำ all time high จริงๆได้มาดูการคาดการณ์กันหน่อยครับว่าแล้วสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไง หลายๆโบรกเกอร์ก็เชื่อนะครับว่าหุ้นไทยนั้นน่าจะสามารถเดินหน้าขึ้นไปได้ต่อครับแต่ว่าการขึ้นนั้นน่าจะเป็นกรอบที่จำกัดอยู่พอสมควรเพราะวันนี้ดัชนีนั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นไปแรงแล้วและขณะเดียวกันก็มีคำแนะนำมาว่านักลงทุนอาจจะเริ่มต้นทยอยขายทำกำไรสำหรับตัวที่ข่าวแต่ละเรื่องนั้นจบลงไปบ้างโดยเฉพาะสี่ตัวที่มีการนำไปคำนวณเป็นดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ออกมานะครับ จากเรื่องของหุ้นครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมพูดไว้ประเด็นเรื่องของ สามจี ใช่ไหมครับมีความคืบหน้าล่าสุดมาฝากครับเกี่ยวกับการฟ้องร้องระหว่างทางผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีการฟ้องทางกสทช.และต้องการให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวกับการออกใบอนุญาต สามจี ล่าสุดในขณะนี้ครับทางศาลมีการนัดคู่กรณีทั้งฝั่งผู้ฟ้องและก็ผู้ถูกฟ้องให้ไปฟังคำสั่งนะครับในวันจันทร์ที่สามธันวาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายโมงครึ่งวันจันทร์หน้าจะทราบแล้วครับว่าตกลงศาลท่านจะมีคำสั่งอย่างไรต่อประเด็นนี้ซึ่งมีอยู่สามแนวทางครับที่ศาลนั้นจะมีคำสั่งออกมาได้แนวทางแรกก็คือศาลมีคำสั่งรับฟ้องและก็มีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราวการออกใบอนุญาตถ้ามีคำสั่งทิศทางนี้ก็แสดงว่ากสทช.จะยังไม่สามารถออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการหรือโอเปอเรเตอร์ทั้งสามเจ้าได้ แนวทางที่สองครับคือศาลรับคำฟ้องแต่ว่าไม่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาและแนวทางสุดท้ายก็คือศาลไม่รับฟ้องถ้าเกิดว่าเป็นกรณีสุดท้ายแน่นอนครับว่าก็จะทำให้การออกใบอนุญาตนั้นยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมที่ก่อนหน้านี้ทางกสทช.เคยคาดการณ์กันเอาไว้ก็คือต้องออกใบอนุญาตภายในช่วงกลางเดือนมกราคมปีห้าหกครับ ทางโฆษกของศาลปกครองคุณไพโรจน์มินเดียนบอกนะครับว่าในวันนี้ที่ของเดิมเนี่ยเคยมีกระแสข่าวว่าศาลท่านอาจจะมีคำสั่งออกมาได้แต่ปรากฏว่าศาลท่านพิจารณาเรื่องไม่ทันครับและคงต้องรอดูภายในสัปดาห์หน้าและมีกระแสข่าวอีกอย่างหนึ่งมาเหมือนกันว่าศาลปกครองค่อนข้างจะพิจารณาอย่างหนักเกี่ยวกับคดีนี้ครับเนื่องจากว่าเคยมีปัญหามาก่อนในช่วงสองปีที่แล้วที่ศาลเคยมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวและระงับการประมูลไปเพราะฉะนั้นทางศาลปกครองก็เลยเรียกขอข้อมูลเพิ่มเติมจากหลายภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมูลใบอนุญาต สามจี ฮะ จากเรื่องของเงินเงินทองทองและก็เรื่องของ สามจี นะครับพามาดูเรื่องของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กับปัญหาหนักอกหนักใจอย่างการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาทกันบ้างครับเพราะว่าวันที่หนึ่งมกราคมปีห้าหกก็จะมีผลแล้วล่าสุดนี้ครับมีการพูดคุยและก็หารือกันระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชนนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี บ้าง รองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ออกมาแถลงข่าวหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นลงก็บอกว่าที่ทำงานที่ประชุมนั้นมีการพิจารณาในหกแนวทางด้วยกันครับหกแนวทางนี้ก็ประกอบไปด้วยแนวทางแรกก็คือการเพิ่มสภาพคล่องเพิ่มวงเงินและก็ลดต้นทุนทางการเงินให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจพูดง่ายๆแนวทางนี้ก็คือเป็นการปล่อยสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กู้นั่นเองครับด้วยต้นทุนที่ต่ำหน่อยก็คือดอกเบี้ยต่ำ แนวทางที่สองก็คือการพิจารณาลดเงินสมทบในกองทุนประกันสังคมที่ของเดิมเนี่ยก็ลดลงมาอยู่แล้วเหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีจะมีการพิจารณาต่อไปว่าจะสามารถลดเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่าอันนี้คือแนวทางที่สองฮะ แนวทางที่สามคือการทบทวนหลักการใช้จ่ายของรัฐบาลครับก็จะไปเพิ่มงบประมาณรายจ่ายที่จะเป็นการช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการเช่นงานบริการด้านการรักษาความปลอดภัยงานบริการด้านการรักษาความสะอาดและก็งบด้านการก่อสร้างแนวทางที่สี่ก็คือพิจารณาใช้มาตรการภาษีสนับสนุนแนวทางที่ห้าก็คือนำกองทุนหมุนเวียนของภาครัฐมาใช้ร่วมกับเงินทุนหมุนเวียนของภาคเอกชนและแนวทางที่หกครับก็คือการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการรับทราบถึงแนวทางในการช่วยเหลือลดผลกระทบจากค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทซึ่งหกแนวทางนี้ยังไม่ใช่ที่สุดของที่สุดนะครับยังต้องมีการนำไปพิจารณาอีกแต่คุณกิติรัตน์ยืนยันครับว่าทั้งหกแนวทางที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากมติครม.ที่เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้จะพิจารณาให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมครับก่อนที่ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทนั้นจะมีผลบังคับใช้ จากเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับพาไปดูเรื่องของการเจรจาระหว่างประเทศกันบ้างครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข้อถกเถียงกันว่าตกลงแล้วประเทศไทยของเราควรจะไปทำข้อตกลงแบบ ที พี พี ซึ่งมีการทำกัน สิบเอ็ด ประเทศแล้วก็มีสหรัฐเป็นหัวหอกหรือว่าจะมีการทำข้อตกลงเจรจาการค้าระหว่างประเทศในกลุ่มของอาเซียนกับประเทศในภูมิภาคเอเชียดีซึ่งเราเรียกกันว่า อาเซบ นะครับวันนี้มีการสัมมนาหัวข้อน่าสนใจครับจัดขึ้นโดยทางด้านของสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยใช้ชื่อว่าถอดรหัส ที พี พี อาร์ ซี อี พี ประเทศไทยได้เสีย ทางคุณสมเกียรติตรีรัตนพันธ์นะครับรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็บอกนะครับว่าความจริงแล้วความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าเพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจในการขับเคลื่อนการรวมตัวกันให้เป็นหนึ่งเดียวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งขณะนี้เริ่มต้นไปได้ระดับหนึ่งแล้วและมีโอกาสจะได้เห็นเร็วกว่าการทำยุทธศาสตร์หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ที พี พี ครับเพราะเพิ่งเริ่มมีการทำกรอบการเจรจาเท่านั้นเองแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับก็คือหากไทยเรายังไม่มีความเข้าใจและยังไม่มีรายละเอียดว่าจะเลือกทำข้อตกลงอะไรก็จะทำให้นักลงทุนต่างชาตินั้นย้ายหนีไปลงทุนหรือไปขยายการลงทุนที่ประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าร่วมการเจรจาเหล่านี้แทนโดยเฉพาะประเทศเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นฟังจากมุมมองหลายๆท่านก็ยังคงมองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยควรจะจับมือสำหรับประเทศสมาชิกเพื่อนบ้านย่านอาเซียนของเราเอาไว้ให้แน่นก่อนครับส่วน ที พี พี นั้นค่อยไปคิดกันทีหลังครับส่วนวันนี้ยังมีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไปชมกันเลยครับ สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือคาดปี ห้าหก ยอดการส่งออกขยายตัว หกจุ เก้าเปอร์เซ็นต์ มีปัจจัยเสี่ยงจากผลกระทบเศรษฐกิจโลก แนะผู้ประกอบการปรับตัวเร่งพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพื่อลดต้นทุนการผลิตพร้อมวางแผนจัดการระบบโลจิสติกส์รับมือความผันผวนของค่าเงินเหตุเป็นตัวแปรสำคัญของธุรกิจกรมสรรพากรเสี่ยงพลาดเป้าการจัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าหมายประมาณ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยจากปีหน้าที่จะมีการปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ตั้งเป้าให้เก็บภาษีเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าแกนนำผู้บริโภคสื่อวิทยุโทรทัศน์ยื่นข้อเรียกร้องต่อกสท.เรียกร้องให้กำกับเนื้อหาในสื่อไม่เน้นความรุนแรงไม่มีอคติต่อเพศชนชั้นหรือกลุ่มคนพร้อมเสนอตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสื่อรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกิติรัตน์ ณ ระนองกล่าวในงานสัมมนา Thailand Economic Outlook ถอดรหัสเศรษฐกิจไทยใต้เงาวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองโลกโดยบอกว่ารัฐบาลจะมุ่งสร้างสมดุลเศรษฐกิจประเทศโดยดัน จี ดี พี ควบคู่กับการกระจายรายได้และสร้างเสถียรภาพราคาพร้อมปรับกลไกสี่ด้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ วันนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติวันศุกร์ส่งท้ายเดือนนะครับและช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับก็มีงานดีๆรออยู่โดยเฉพาะงานที่ขาช็อปนั้นพลาดไม่ได้เพราะว่าบรรดาห้างร้านรวมถึงภาคธุรกิจต่างๆมีการลดราคาสินค้ากันเรียกได้ว่าแทบจะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับโดยเฉพาะทางด้านของสองห้างยักษ์ใหญ่ของบ้านเราครับไม่ว่าจะเป็นทางเดอะมอลล์หรือว่าเซ็นทรัลก็มีการจัดงาน Midnight Sale นะครับโดยทางเซ็นทรัลก็จะจัดความจริงจัดตั้งแต่เมื่อวานนี้จะจัดไปจนถึง ห้า ธันวาคมก็พร้อมๆกับทางเดอะมอลล์เช่นเดียวกันโดยวันที่ สามสิบ ก็คือวันนี้ครับกับวันพรุ่งนี้จะมีการเปิดห้างไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับส่วนทางด้านของ The Mall Midnight Sale นั้นก็จะเพิ่มวันที่ สอง ธันวาคมไปสำหรับสาขาหลักของเขาครับอย่างทางด้านของสยามพารากอนกับ The Emporium วันที่ สอง ธันวาคมก็จะเปิดถึงเที่ยงคืนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับทางด้านของ Big C ครับมาดูไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่กันบ้างหนึ่งธันวาคมวันพรุ่งนี้ครับวันเดียวที่เขาจะมีการจัดงานใช้ชื่องานแปลกแหวกแนวแต่น่าจะโดนใจนะครับใช้ชื่อว่าวันช็อปหยุดโลกจะมีการนำสินค้ามาลดราคากระหน่ำประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าจนไปถึงเที่ยงคืนของทุกสาขาของ Big C ทั่วประเทศขณะเดียวกันครับเครือ ดี แฮม ก็จัดงาน ดี เค เอส เอช Fair สองพันสิบสอง ครับจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมซึ่งงานนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็เคยไปมาแล้วแน่นอนนะครับโดยจะจัดไปนะครับสถานที่เนี่ยจะอยู่ที่สุขุมวิท หกสิบสอง นะครับหน้าอาคาร ดี เค เอส เอช ดี แฮม นะครับเยื้องทางลงทางด่วนขณะเดียวกันก็มี แอล จี Mega Expo ครับจัดขึ้น หนึ่ง ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการของทาง แอล จี ก็จะมาลดกระหน่ำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบรรจงกับคุณปิยลักษณ์นะครับจะพาคนรู้ใจไปช็อปแล้วก็ต้องระมัดระวังเงินในกระเป๋าให้ดีนะครับเพราะช่วงนี้มีข่าวมาด้วยว่าหนี้ภาคครัวเรือนนั้นเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ